เดี๋ยวมา
เอา เนี่ยไปเยี่ยวเลย
กูแพ้กูเจอควินลาก่อนพ่อกูเจอเลบอนเจมส์อีกแล้วเหรอไอ้สัส
เออเจอตา เลบอนเจม
ตั้งแต่มึงเรียน
ชื่อออร่าชื่อออโรล่ารูปออโรล่าไอสัตว์โดนแน่ไอ้เหี้ย
ยัง
แฟงน่าจะหลุดเหรอแฟงหลุดวะ
กู87อะชิบหายละ
โอ้แฟงมันน่าจะกากกว่าไอ้เชี่ยออโรล่าอีกแล้วไอ้สัตว์อยู่ฝั่งนู้นโอ้ยนิวตายแน่
ใช้โคบุข้าวเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยสกุลซอฟทีอะไอ้ต้าบอก
ไอ้เหี้ยต้ามึงดูดิ ตบปากแม่งสักทีดิไอ้ต้า
กินเยอะวะ แม่ไม่รู้อ่ะอ๋อปากวอยเฉย
โอ้โหเฮียแฟดอินสคิว
โดนกูได้สัตว์
เราไปช่วย
กูเมาไอ้เฮียโทษเลย
ผม
ติดหินตัวเองกูจะบ้าไอ้เหี้ย
ถ้ากูเมา
นี่สวยวะ
กูเมากูไม่ไหวว่ะเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
กูบอกกูไม่ไหว
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยโทษเลยไม่ออโต้
<laughs> กูโคตรโอเคกู control R up skill อย่างไวอ่ะ
เฮียแต่กูเมากูโทษเลยว่ะเพื่อน
แฟนลงมาเลยได้ปะ
อะไรมันโหดมันโหดมัน
หมัดเมาอ้อยมึงโชว์หมัดเมาให้พวกกูดูดิ
วันนี้
เชี่ยกูได้จุดที่จะเล่นตัวนี้แล้ววะเล่นบนไม่ไหวเล่นนี่ดีกว่า
ตายซะมึง
ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนิวไอ้นิวช่วยด้วยนิวไอ้นิวไอ้นิวนิวนิว
จบจากประชุมเกมนะเฮีย นอน
ต้ากูไปไม่ทันต้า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 
กูเมาไอ้ต้ากูเมา
กูเมากูเมา
ต้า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 
ไอ้นิว มากูมากูมา
โง่โง่โง่ควายเฮียโง่
เออ
จับเวป้อมเหรอควาย
แป๊ก
นิวเอาไหมมันไม่มีอันตีนี่
กูโลอ่ะต้ากูโดนคอมโบมันตาย
กูเมาอ่ะมึงก็พูดไป
มาดีกว่า
แต่สันไปนะ
เฮ้ยไอ้นี่มันใช่จะมีเรื่องกับกูว่าน้องหึ
ต้าต้าไม่ไหวมั้งต้า
ไม่เอ้ย
เชี่ยเลือดเยอะจังวะ
ไหวอ่ะ
กูติดไอ้เหี้ยก้อนหินนี่กูติดก้อนหินตัวเองอีกแล้วไอ้สัส
ผมว่าแม่งโล
โอ้ยเฮีย
วิวอลแฟงสวยแค่ 2-1
ดูไม่โดน
อะไรหรอ
วะ2-1วะเพนกูเพนกู
อะไรหรอ
แบงค์สอบนี้สอบนี้สอบนี้
เห็นกู
โง่ควายเฮียตอก ควายอยากกินข้าวหมูกรอบอ่ะหิวอ่ะ
โอ้ ไม่เชื่อว่ามันวัดไปแล้วไม่วัดไปแล้วเว้ย
ไอ้ข้าวหมูกรอบต้องตัวข้าวหลังมออร่อยมากอ้อย
อ๋อพ่อกูเพิ่งซื้อมาอีกอ่ะ
ไม่เอามังกรดีกว่าไอ้เหี้ย
เออหลังมออร่อยกว่าไม่มีร้านไหนอร่อยเท่าร้านนั้นหรอก
ไม่เอาก่อนเสียเวลาไอ้
ร้านบ้านกูอร่อยกว่ากูพูดเลย
เขาน่าจะเอาอยู่เนี่ย
เออเออเออ
เฮ้ยอะไรอะใครเป็นอะไรอะ
ข้าวหมูกรอบน้ำจิ้ม
ไปเดี๋ยวมันเราได้
ไม่อร่อยไม่อร่อย
น้ำจิ้มหวานสีแดง
ตู้ข้าวอร่อยกว่า
ร้านโอ้ยเฮียร้านไม่ได้เฮียกล้าร้านหาพ่อเหรอ
ป้อมจะแตกป้อมจะแตกป้อมจะแตก
เฮียโอโรล่าไม่ได้เก่งเว้ยกูแค่เมา
โอ้สัตว์เอ้ย
มึง add เพื่อนมันไปเอาแล้วมึงพิมพ์หามันกูเมามึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มา1-1กู
กูตีทุกอย่างที่ตรงหน้ากู ถ้าเดี๋ยวลมไง
แบงกูมา
เฮ้ยมันแรงจังวะ
ตั้งแต่ กันกลางให้หน่อยดิเพื่อน
โอ้ยเหี้ยวายบิว
แรงหมดเลยว่ะเนี่ย
เห็นกู
แต่ ก็ระวังจับคอมันนะมันกลัวมันเจ็บ
นี่สวยว่ะ ดาวแฟงเอา
สวยไหม
ตายเสีย
สวย
ตรงคอน่าจะโดนประตูหนีบใส่คอนะพ่อ
เฮ้ย
เอา
ประตูนะ
อุบัติเหตุร้ายแรงนะ
เออ
เราต้องพุ่งใส่เพื่อน
มึงไม่ตายเหรอ
แมวแมวแมว
อ๋อเฮ้ย
ที่วายออกแต่เลือด
นิววายนะ
วายบิวคุย
นิววายอยู่วายอยู่นี่นะวายอยู่ข้างหลังไง นิว
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮียเต็ม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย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 
ตายนะวะ
ไหวหมดไหวหมดไอ้ก้าไหวหมดไอ้ก้าไหวหมด
แมน
อืม
ก้าวล่าไป
อืมอืม
กล้าดึงสวยสกิลหนึ่งสวย
ก้าวล่าไป
เฮ้ย มาแล้วเพื่อนมาเสริมแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เห็นกูไปเลย กากี้เอาเฮียนี้ก่อนเดี๋ยวยิงไอ้เฮียนี้
ว่ามาก่อน
ตายทั้งมึงอะ
ไอ้ชิด
จริงๆมันไม่ได้เก่งเว้ยกูแค่เมา
ออโรร่า
อ้าววายอ่ะ
ป้าแปลไว้
เราเอาไปเอาวายกันได้ไหม เฮ้ย
โอ้
โอ้
โดนว่ะไอ้เหี้ยตรงนั้นรอ
ย
โอ้โอ้ชี
อะไรแฟง
เย้ยมึงเป็นดักละ
ตโอ้ชีตโอ้ชีตกูไม่ตาย
สวย
ช่วยกลางหน่อยช่วยกลางหน่อย
ออโรร่าเลยตัวเดียวที่กูรำคาญ
เออ
ขอโทษได้ไหมอ่ะ พอดีผม
ไม่ได้วิดพื้น
นี่รอสามว่ะ จะ
เฮ้ย
ไปชิป
เล่นชน
เสียงอะไรวะ
ที่จะเสียใจหายไม่มีปัญหา
เสียงกบร้องอะไรกัน อะไรเดี๋ยวกูแกล้งแต่ล่างอยู่แล้ว
เอา
โอเคมันเป็นโซลากาใช่ไหม ใจที่น่าจะรอไปสอง
เฮ้ย What the fuck
โอ้สวย
ได้ได้
ลองดู ไม่มีเอาเลย
ไม่ทันว่ะ
เราจะเอาข้างหลังต่อได้นะ
เอา
เซตมา
โลกลับบ้านนะเดี๋ยวมึงเล่นก่อน
ไป
เซตก็มานะ
กูล้าง
ดาเมจกูไม่พอเลย โอ้
หายนะเวนอะเอ้ยเวนอะ
ไหววะ ไหวเซ็ตไม่ทำควยเลย
ไปไป
อุ้ยโอ้ยเชี่ยถ้ามึงได้ยกตรงนั้นนะสวย
กูลองขึ้นไป
กูยิงแม่งเลยกูยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยฮ่าฮ่า
เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ไอ้เหี้ยไก่ไอ้เหี้ยไก่มัน ไอ้เหี้ย
แพ้ตัวเดียวแม่งแบบว่าไอ้ป้อมแตกกันบ้านไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้สวย
แฟงโดน
ไก่ไก่ไก่
ได้เรียบร้อย
เวโลเนี่ยอยากได้จัง
ไว้กูยิงให้กูยิงให้เป็นสวย
อ้าวใช่เหรอวะ
เฮ้ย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 
สวย อุ้ยสวย
เฮ้ย
แต่แบบกูกลับนะกูกลับนะ
ไปปะ อุ้ยไอ้นิ้ว
อ้าย อ้าย
ได้ปะ
ไอ้เหี้ยมึงเข้าด่านนี้ตำรวจปรับนะเมาแล้วขับ
ไอ้เหี้ย
กูกลับนะกู
ไม่ประเด็นไม่ใช่
ไว้ใจเฮดเซ็ต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะเอาตัวไก่
เออ
ไม่ง มันตาลายนิดนึงว่ะเพื่อนโทษ
อะไรอะไรกันใครดีวะกันนั้นได้ใช่ปะ
ไม่ได้
สู้ไม่ได้ตัวนี้
ไปอยู่ครับ แฟงไปอยู่
แค่นั้นแหละแค่กูเลยตีให้แค่กูเลยตี เฮ้ยติดคลิปไอ้เหี้ย
แฟงหมูจะตาย สบายเพื่อกูได้ยิง ไม่ไหวเพราะ สวย
โง่นะ
สวย
โง่นะ
แฟงยิง
โง่อีกตัวละโง่อีกตัวโง่อีกตัวละ
อะไรมันพีนเหรอ จบแล้วเนี่ย
ไม่ถึงกันอีกเหรอ
damage พวกมึงไม่ไหวนะสวยผม
แต่ผมสวย
ใช่ปะ
แป๊บ
แฟงซอย
ใช่ปะโหล
ไก่ได้ไก่ได้ไก่ได้
เอาแฟงตีแฟงที สบาย
เย็ดเค
เออ
อติกูนะเนี่ย
เออ